ขอบคุณมาก พอก่อน ยังเหลืออีกหลายเพลงเดี๋ยวไม่มีเรี่ยวมีแรงกันหรอก ไปกันมาตั้งแต่เช้านะเมื่อเช้าพอดีโต้ไปบวงสรวงภาพยนตร์มานะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านก่อนเลยนะครับผมสวัสดีแฟนคลับของโต้นะครับของพี่บลูแล้วก็ของพี่เบิร์ดด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อป้อมนะครับแม่เหมียวแล้วก็พี่กลางด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีชาวตลาดน้ำเรือบินทุกท่านด้วยนะครับ นอกจากนี้ขอสวัสดีไปถึงนะครับคนที่ชมอยู่ทางไลฟ์นะครับผมตอนนี้ในเพจตลาดน้ำเรือบินนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับใครที่ไม่ได้มาก็จะได้ไปชมกันในไลฟ์นะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับดีใจมากที่ได้เจอทุกคนได้เจอพ่อได้เจอแม่ที่สำคัญดีใจกว่านั้นคืองานนี้ยังจัดได้อยู่ ก่อนถึงวันงานบอกเลยว่าใจตุ้มๆต่อมๆกลัวว่าจะจัดไม่ได้เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราดื้อครับเราอยากจะมานะฮะยังไงก็ต้องมาเจอทุกคนให้ได้แล้วก็ ดีใจที่ได้รับการอนุญาตนะครับให้จัดงานนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังนะครับแต่ซึ่งสองคนก่อนหน้านี้นะครับพี่เบิร์ดพี่บูโอ้โหเขามันสะบัดเลยนะฮะ ในขณะที่ เรายังสองใจ เขานี่น้ำมันขาดใครคุยกับแฟนหมดแล้วครับ เรานี่จ่อยไปเลย ไม่จ่อยใช่ไหมจ่อยไหม โหเบามากเนี่ยจ่อยแล้ว แม่ทำพูดใหญ่เลยเดี๋ยวระดมยาดมกันใหญ่เลย เดี๋ยวมีแน่เพลงเดียวตอนหลัง แต่เพลงต่อไปต้องขายของซะหน่อยนะฮะซึ่งเป็นเพลงซิงเกิลแรกของโต้นะครับผมเอาขอพูดถึงเมื่อกี้ก่อนขอฝากเมื่อกี้ก่อนนะฮะสำหรับเพลงเมื่อกี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่โต้ cover กับพี่แอ๊กโชคชัยนะครับในช่อง YouTube ของช่องวัน 31 นะครับผมสามารถเข้าไปฟังกันได้ตอนนี้ก็ยอดวิว 4 ล้านกว่าวิวแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากเพลง cover แล้วนะครับก็ยังมีซิงเกิลของโต้นะครับคือเพลงคนที่ฉันเฝ้ารอนะครับ แต่งโดยพี่หนึ่งจักรวาลนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ 530,000 วิวได้แล้ว คนฟังไม่ใช่ใครนะนี่แหละที่นั่งๆกันอยู่นี่แหละ วันๆเปิดบนอยู่งั้นแหละ บอกเลยว่าพวกนี้น่ารักมากเขาถึงขั้นจดมาเป็นโพยว่าเพลงนี้วันนี้ขึ้นกี่วิวเพลงนี้ขึ้นกี่วิวเขาจะต้องปั๊มเพิ่มอีกกี่วิว สุดยอดจริง รักเหมือนกันครับรักเหมือนกัน ถ้างั้นไม่เสียเวลานะครับไปฟังเพลงคนที่ฉันเฝ้ารอกันนะครับผม
รู้จริงเหรอแม่ รู้